อาการของคุณท่านเป็นยังไงบ้างนะครับหมอ
อาการของคุณท่านไม่ค่อยดีเท่าไหร่เลยครับ เดี๋ยวหมอจะจัดยาให้ ถ้ายังไงอีกสองสามวันอาการของคุณท่านไม่ดีขึ้น ก็ให้พาไปโรงพยาบาลนะครับ
ได้ครับ
แล้วเรื่องทายาทของท่านล่ะครับ
ยังไม่มีวี่แววอะไรนะครับ
พยายามหน่อยนะครับ เพราะว่าถ้าคุณท่านไม่มีทายาททรัพย์สมบัติจะตกเป็นของแผ่นดินนะครับ งั้นหมอขอตัวก่อนนะ
เห็นทีเราจะต้องพยายามกันอีกรอบแล้วล่ะมิก
แต่ว่าเราก็พยายามมาหลายปีแล้วนะ ถ้าจะเจอคงเจอไปตั้งนานแล้ว
คิดซะว่าที่ผ่านมาเราตามหากันไม่ดีเองก็แล้วกัน รอบนี้เราก็พยายามให้มากกว่าเดิม แต่ถ้ารอบนี้เรายังหาไม่เจออีกเนี่ย ฉันเองก็จะยอมแพ้แล้วเหมือนกัน
แล้วจะให้เริ่มจากตรงไหนดี
เธอไปที่บ้านเกิดของภรรยาคุณพี ส่วนฉันเนี่ย จะไปหมู่บ้านที่มีเบาะแสแจ้งเข้ามา
ค่ะ
นี่ไอ้เลขานั่นยังให้ตามหาอยู่อีกเหรอ
เห็นว่ารอบนี้จะตามหาเป็นรอบสุดท้ายแล้ว ถ้าไม่เจอก็คงจะเลิกตามหา
แล้วคุณท่านเขาไม่มีทายาทคนอื่นๆเลยเหรอ
ไม่นะ คุณท่านก็มีแค่คุณพีเป็นลูกชายคนเดียว
อ้าวแล้วทีนี้ถ้าคุณท่านตายไปโดยที่ไม่มีทายาท
แล้วทรัพย์สมบัติของคุณท่านจะไปตกอยู่ที่ใคร
เห็นหมอเออบอกว่าจะตกเป็นของแผ่นดินอะ
แล้วเธอพอจะรู้ไหมว่าคุณท่านมีทรัพย์สินเท่าไหร่
ก็ประมาณพันล้านได้
พันล้านเลยเหรอ
ใช่
โอ้นี่ถ้าทรัพย์สมบัติของคุณท่านต้องตกไปเป็นของแผ่นดินเนี่ย เสียดายแทนทายาทคนอื่นเลยนะ เธอจะกินข้าวไหม
ก็ยังไม่ค่อยหิวเท่าไหร่อะแต่อยากนั่งพักมากกว่า
โอเคงั้นไปนั่งก่อนไป เธอจะกินอะไร
ฉันไม่หิวอ่ะ เธอกินเลย
รับอะไรดีคะ
เอาอันนี้แล้วก็อันนี้ครับ
ได้ครับ เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ เดี๋ยวผมเอาไปให้ที่โต๊ะครับ ข้าวได้แล้วครับคุณลูกค้า
ไอ้นี่แหละ
ไอ้นี่อะไร
ก็ คนนี้ไงที่เป็นทายาทของคุณท่านน่ะ
เธอรู้ได้ไง
สร้อยที่คอนั่นไง
สร้อยคอกระจอกกระจอกแบบนั้นนะนะ
เออ ก็ไอ้สร้อยคอกระจอกกระจอกนั่นแหละที่จะทำให้ผู้ชายคนนั้นเป็นเศรษฐีอ่ะ ตอนที่คุณพีหนีออกจากบ้าน คุณพีไม่ได้พกอะไรไปเลย เอาแค่สร้อยของคุณแม่คุณพีไป
แล้วทำไมคุณพีต้องหนีออกมาด้วย
ก็ตอนนั้นน่ะนะ คุณท่านน่ะ จะให้คุณพีแต่งงานกับคนที่ท่านเลือก แต่คุณพีไม่ได้รัก แต่รักเลขาตัวเอง ก็เลยไม่ยอมโดนบังคับ แล้วก็หนีตามภรรยาไป
อืม ถ้างั้น หมายความว่า ตั้งแต่คุณพีหนีไปเนี่ย คุณพีไม่เคยกลับมาเหยียบที่บ้านหลังนี้อีก
เห็นคุณตีเล่าให้ฟังว่า คุณท่านบอกว่าถ้าคุณพีจะกลับมาที่บ้าน คุณพีต้องเลิกกับผู้หญิงคนนั้นก่อน คุณพีก็เลยไม่เคยกลับมาที่นี่อีกเลย
อือฮึ งั้นก็แสดงว่า คุณท่านเนี่ย ยังไม่เคยเห็นผู้ชายคนนี้
ถ้าจำไม่ผิด น่าจะเคยเห็นเมื่อ ยี่สิบ ปีก่อนนะ เพราะว่า ภรรยาคุณพีเข้ามาที่บ้าน เพื่อมาแจ้งคุณท่านว่าคุณพีเสียแล้ว แต่ว่าตอนนั้นคุณท่านยังโกรธมากอยู่ ก็เลยไม่ได้ไปงานศพ
อ๋อ งั้นก็แปลว่า คุณท่านน่ะ อาจจะจำหน้าผู้ชายคนนี้ไม่ได้
ใช่
เฮ้ย แล้วที่บริษัทเนี่ย มีใครรู้ไหมว่าเราคบกัน
ไม่มีนะ ฉันไม่ได้บอกใคร
เธอเคยเอารูปฉัน ไปให้คนอื่นดูไหม
ไม่เคยนะ มีอะไรหรอ
ฉันก็จะทำให้ตัวเองกลายเป็นทายาทเศรษฐีไง น้องเก็บตังค์ด้วย
ได้ครับ
เท่าไหร่
สี่สิบบาทครับ ขอบคุณครับ
เฮ้ยน้อง น้องซื้อสร้อยจากไหนอ่ะ พี่อยากได้
อ๋อ สร้อยนี้ผมไม่รู้หรอกครับ มันเป็นของพ่อผมอะครับ
งั้นพี่ขอซื้อต่อได้ไหม
ไม่ได้หรอกครับ
ทำไมอ่ะ พี่อยากได้นะ เท่าไหร่บอกมาเลย
ไม่ได้หรอกครับ สร้อยนี้น่ะ มันเป็นของดูต่างหน้าของพ่อผม มันอาจจะไม่ได้มีมูลค่ามากมายก็จริง แต่มันมีมูลค่าทางใจมากเลยนะครับ
งั้นแสนหนึ่ง
แสนหนึ่ง นี่พี่จะซื้อสร้อยนี้ในราคาแสนหนึ่งเหรอครับ
ใช่ พี่อยากได้ขายพี่ไหมล่ะ
ยังไงก็ไม่ได้หรอกครับ ขอโทษด้วยนะครับ
เธอเดี๋ยวเก็บร้านเลยนะ
โดยจ้า
งั้นเดี๋ยวเขาเอาอันนี้ไปเก็บในบ้านก่อนนะ
เป็นไง ได้มาไหม
เรียบร้อย แต่แผนเธอก็ดีมากเลยนะ ที่ให้ขโมยเงินมาด้วยเนี่ย ถ้าขโมยมาแต่สร้อยนะ เดี๋ยวพวกนั้นจะสงสัยเอา
ไปกันเถอะ
ปอ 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 สวัสดีค่ะ ฉันโทรมาแจ้งเหตุฉุกเฉินค่ะ
ผมส่งคนออกไปตามหาแล้วนะครับคุณท่าน แต่ว่าตอนนี้ยังไม่มีเบาะแสเพิ่มเติมนะครับ
ไม่รู้ว่าก่อนฉันจะตาย ฉันจะได้เห็นหลานหรือเปล่า
ประธานโทษครับพอดีมิกโทรมา ฮัลโหลมิกว่าไง จริงเหรอ ที่ไหน ได้ เจอกัน
มีอะไรเหรอ
มิกบอกว่าเจอลูกชายคุณพีแล้วครับ
เหรอ เจอที่ไหนอะ
แถวบ้านเก่าของภรรยาคุณพีนะครับ ตอนนี้กำลังเดินทางมา
น่าจะมากันแล้วล่ะ ปอใช่ไหม
ใช่ครับ
ไหนมาใกล้ๆหน่อยสิ ก้มลงมาหน่อย
ครับ
ใช่สร้อยของเมียฉันจริงๆฉันซื้อให้เป็นของขวัญชิ้นแรกเลยอันเนี้ย แต่พอเมียฉันตาย เจ้าพีก็เลยเอาไปใส่ พูดถึงเจ้าพีเนี่ย หน้าไม่ค่อยจะเหมือนพ่อเลยนะ ฉันยังจำได้สมัยเด็กๆเนี่ย ยังพอมีเค้าโครงพ่ออยู่บ้าง
ครับ ช่วงหลังมานี้มีแต่คนบอกว่าผมหน้าเหมือนแม่นะครับ
อืม เออ แล้วแม่เธอเป็นไงบ้างล่ะ
เสียไปหลายปีแล้วครับ
ออกไปรอข้างนอกก่อน ฉันขออยู่กับหลานฉันสองคน สมัยก่อนเนี่ย ฉันทำไม่ดีกับพ่อแม่เธอไว้เยอะเลย คนรักกันแทนที่จะสนับสนุนกัน แต่ดันไปกีดกัน และตอนเนี้ย ชีวิตความเป็นอยู่เธอเป็นไงบ้างล่ะ สบายดีไหม
ก็เรื่อยๆอะครับคุณปู่ ก็อาจจะมีทั้งสบายบ้างลำบากบ้างปนๆกันไปนะครับ
แต่ต่อไปเนี้ยเธอจะไม่ลำบากแล้วนะ เพราะสมบัติทุกชิ้นของฉัน จะตกเป็นของเธอ
ขอบคุณมากครับคุณปู่ แต่จริงๆผมก็ไม่อยากได้อะไรหรอกนะครับ แค่ผมมาเจอคุณปู่เนี่ยผมก็ดีใจมากแล้วครับ
เธอเนี่ยถ่อมตัวเหมือนแม่เธอเลยนะ ตอนที่ลูกชายฉันไปรักกับแม่ของเธอเนี่ย แม่ของเธอก็ไม่ได้ต้องการอะไร อืม มีแต่ฉันซะอีก ที่ทำอะไรไม่ดีแย่ๆกับแม่ของเธอ
ช่างมันเถอะครับคุณปู่ เรื่องมันก็ผ่านมานานมากแล้วอะครับ ผมก็คิดว่าคุณแม่เขาคงไม่คิดอะไรหรอกครับ
แต่ต่อไปเนี่ยเธอจะต้องมาดูแลบริษัทแทนฉันนะ เดี๋ยวเธอออกไปข้างนอกเนี่ยไปบอกตี นะว่าให้เริ่มสอนงาน ตีเขาเข้าใจดี
ได้ครับคุณปู่
อืม
นี่คือโต๊ะทำงานของคุณท่าน ในวันข้างหน้ามันจะเป็นของคุณปอนะครับ ยังไงเชิญนั่งเก้าอี้ดูก่อนครับ
ครับ
ส่วนเรื่องการทำงานเนี่ยคุณปอไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ ค่อยๆเรียนรู้ไป อะไรที่สงสัยเนี่ยสามารถถามผมกับมิกได้เลย
ครับขอบคุณมากนะครับ
เอ่อ ยังไงเดี๋ยวผมขอตัวก่อนนะครับเดี๋ยวอยู่กับคุณมิกไปก่อนขอไปเคลียร์ธุระสำคัญแป๊บนึง
ได้ครับเชิญครับ
เป็นยังไงบ้าง เมื่อกี้คุณท่านสงสัยอะไรไหม
ก็ไม่นะ เพราะว่าฉันน่ะทำตามที่เธอบอกทุกอย่าง คุณท่านยังชื่นชมฉันด้วยนะว่าฉันน่ะถ่อมตัวเหมือนภรรยาคุณพี
นี่ แต่ว่าถ้าอยู่ที่นี่เวลาเธออยู่กับฉันเนี่ย ห้ามทำตัวสนิทสนมกันเด็ดขาดเลยนะ เดี๋ยวคนอื่นจะสงสัยเอา แล้วก็จำไว้ด้วยว่าเธอชื่อปอไม่ใช่ไบร์ท
โอเค แต่พอพูดถึงไอ้ปอเนี่ย ป่านนี้ไม่รู้จะเป็นยังไงบ้าง โดนฝ่ามืออรหันต์เข้าไปเนี่ย ป่านนี้ไตห่าไปแล้วมั้ง
อ่ะนั่งก่อนนั่งก่อน อืม เป็นไงบ้างอะ
ก็ ปวดหัวนิดหน่อยอะ
อืม เห็นหมอบอกว่าไม่เกินหนึ่งอาทิตย์ก็น่าจะหายดีแล้วแหละ
แล้วมันมีอะไรหายไปบ้างอะ
มีเงินสดสองสามพันแล้วก็สร้อยคออะ
ไอ้เงินสดอะฉันเข้าใจนะ แต่สร้อยคอไม่มีราคาแบบนั้น มันจะเอาไปทำไม
เห็นตำรวจบอกว่าน่าจะเป็นโจรกระจอกอะเห็นอะไรก็หยิบไปหมดแหละ
แล้วตามจับได้ไหมอะ
น่าจะยากอะเพราะแถวร้านเราก็ไม่มีกล้องวงจรปิดซะด้วย
ตัวเลขนี้คือตัวเลขประมาณการกำไรของไตรมาสที่แล้ว ส่วนไตรมาสที่ผ่านมาเราได้กำไรยี่สิบห้า เชิญครับ อ้าวหมอมีอะไรเหรอครับ
ตอนนี้คุณท่านอาการกำเริบครับ กำลังนำตัวส่งโรงพยาบาล เอ่อผมมีเรื่องรบกวนคุณปอนิดหน่อยครับ
เรื่องอะไรครับ
ตอนนี้คุณท่านเสียเลือดมากทางโรงพยาบาลมีเลือดไม่เพียงพอ ไม่ทราบว่าคุณปอมีเลือดกรุ๊ปอะไรครับ
กูบี้ครับ
เอ่องั้นก็ต้องไปขอเช็คก่อนนะครับ คุณปอ สะดวกไปโรงพยาบาลไหมครับ
ได้ครับสะดวกครับ
งั้นขอเชิญครับ
ครับ
ครับ ยังไงเร่งตรวจสอบให้ผมด้วยนะครับ ครับขอบคุณครับ อ่ะหมอ คุณท่านเป็นไงบ้างครับ
ปลอดภัยดีครับ
แล้วเรื่องเลือดนี่
อ๋อ ไม่ต้องแล้วครับ พอดีว่าทางโรงพยาบาลมีเลือดเพียงพอก็เลยไม่ต้องใช้เลือดผม อีกอย่างหนึ่งนะครับ คุณท่านบอกว่าให้แต่งตั้งผมเป็นประธานบริษัทได้เลย
ครับเดี๋ยวยังไงผมจะรีบดำเนินการให้เร็วที่สุด
เฮ้ย
อะไร
เธอมาดูนี่สิ
ไหนนี่อะไร
ดูข่าวนี่สิ
ข่าวอะไรอ่ะ
ที แอล Group แต่งตั้งประธานบริษัทคนใหม่อ่ะ
แล้วอืมมันน่าตื่นเต้นตรงไหนอ่ะ
เธอก็ลองดูที่คอผู้ชายคนนี้สิ
เฮ้ย นี่มันสร้อยคอฉันนี่
ก็ใช่ไง
ฉันจำได้แล้ว ผู้ชายคนเนี้ยวันนั้นมากินข้าวที่ร้านเรา แล้วขอซื้อสร้อยคอต่อฉันแต่ฉันไม่ขาย
นี่เธอจะบอกว่าผู้ชายคนนี้ขโมยสร้อยเธอไปเหรอ ไอ้สร้อยธรรมดาธรรมดาแบบนี้เนี่ยนะ
ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันอ่ะ แต่ เดี๋ยวต้องไปถามให้รู้เรื่อง ว่าแต่งานแถลงข่าวนี้มาจัดที่ไหนอ่ะ เนี่ยดู
ตีไปไหนอะ
<laughs> ไม่ทราบเหมือนกันค่ะ แต่จริงๆ คุณท่านเซ็นเลยก็ได้นะคะ ไม่ต้องรอตีหรอกค่ะ
เอาแบบนั้นก็ได้
เอาสร้อยผมคืนมานะ
สร้อยอะไร
ก็สร้อยที่คุณใส่อยู่นั่นไง
จะบ้าเหรอนี่มันสร้อยฉัน
จะบ้าเหรอครับ มันจะเป็นสร้อยคุณได้ไงก็สร้อยคอเนี่ยพ่อผมให้มา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่มันอะไรกัน ผู้ชายคนนี้เป็นใคร
ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันครับคุณปู่
ผมเป็นเจ้าของสร้อยที่ผู้ชายคนนั้นใส่อยู่ครับเส้นนั้นน่ะ
คุณปู่อย่าไปเชื่อนะครับ สร้อยเส้นนี้สร้อยผมครับเพราะว่าคุณพ่อให้มาเลยนะครับ
ใช่ค่ะคุณท่าน ผู้ชายคนนี้น่าจะมาอ้างตัวเป็นหลานคุณท่านนะคะ น่าจะหลอกเอาทรัพย์สมบัติของคุณท่าน
สิ่งที่ผู้ชายคนนี้พูดเป็นเรื่องจริงครับ
รู้ได้ยังไง
จากเรื่องกรุ๊ปเลือดครับ คุณพีมีกรุ๊ปเลือดโอ ภรรยาของคุณพีก็กรุ๊ปเลือดโอ เป็นไปไม่ได้เลยครับที่ลูกชายจะออกมากรุ๊ปเลือดบี ส่วนคุณ คุณมีกรุ๊ปเลือดโอใช่ไหมครับ
ก็ ใช่ครับ
ไอ้โง่เอ้ย จะพูดอะไรทำไมไม่ปรึกษาฉันก่อน
ก็ตอนนั้นเธอไม่อยู่ไง แล้วใครจะไปรู้ว่าใครเลือดกรุ๊ปอะไรล่ะ
เลิกเถียงกันได้แล้วครับ ตำรวจรอพวกคุณอยู่ข้างล่าง เชิญ
อืม
เดี๋ยวก่อนครับ เอาสร้อยผมคืนมาด้วย
เดี๋ยวก่อน
ครับ
เธอเป็นลูกของเจ้าพีเหรอ
ใช่ครับ
แล้วแม่ของเธอชื่ออะไร
ชื่อฟ้าครับ
แล้วเธอรู้ไหม ว่าฉันเป็นปู่ของเธอ
อืม ไม่รู้เลยครับ
เธอคงจำไม่ได้อะ เราเคยเจอกันเมื่อยี่สิบปีที่แล้ว ตอนนั้นแม่ของเธอพาไปที่บ้าน เพื่อแจ้งข่าวเรื่องที่พ่อเธอเสีย
โอ้ ถ้าเรื่องยี่สิบปีที่แล้วเนี่ยผมจำอะไรไม่ได้หรอกครับ
อืม
ว่าแต่ มีอะไรหรือเปล่าครับ
เฮ้ย เป็นไงบ้างอะตกลงได้สร้อยคอคืนไหม
ได้ แถมได้อย่างอื่นมาด้วยอ่ะ
ได้อะไรอะ
ได้เป็นทายาทเศรษฐีพันล้านอ่ะ
ฮะ พูดจริงปะเนี่ย
จริงฉันก็ตั้งตัวยังไม่ถูกเหมือนกันเนี่ยตอนเนี้ย
งั้น ตกลงเราก็ไม่ต้องขายข้าวแกงแล้วดิ
ก็ใช่แหละแต่ถ้าเธออยากขายก็ไม่ได้ว่าอะไรก็ขายได้
เรื่องอะไรล่ะ ไหนเรื่องมันเป็นยังไงเล่าให้ฟังหน่อยสิ
อืมคือ เรื่องมันเป็นแบบเนี้ย
ทีมงาน ทะเล้นฟิล์ม ขอขอบคุณร้านอาหารครัวคุณสุ และร้านอาหารครัวคุณกิตที่เอื้อเฟื้อสถานที่ในการถ่ายทำคลิปนี้และเลี้ยงอาหารกลางวันกับนักแสดงและทีมงาน ทะเล้นฟิล์ม ด้วยนะครับ ซึ่งทั้งสองท่านเป็นกัลยาณมิตรกับพี่โอปอ ซี อี โอ ทะเล้นฟิล์มของเรานี่เองสำหรับท่านใดที่ชื่นชอบอาหารใต้และอาหารภาคกลาง ทางร้านมีบริการรับรองความสดสะอาด และรสชาติถูกปากแน่นอน ราคาก็ถูกใจด้วย ร้านตั้งอยู่ซอยนวมินทร์หนึ่งร้อยสามสิบเก้า ในตลาดคุณตุ๊กนะครับ และสำหรับใครที่ดูและชอบใจก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรอติดตามความสนุกได้ในคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ